สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kaiii แปดแปดแปด กันอีกแล้วนะคะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางช่อง Kaiii แปดแปดแปด ขอนำเสนอ สองตัวบนสูตรใหม่ ซึ่งในงวดก่อนตัวเลขสองตัวบนในสูตรนี้เลขเข้านะคะ คลิปนี้จึงได้นำตัวเลขสองตัวบนสูตรใหม่ มาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เรามาดูสองตัวบนในงวดก่อนกันนะคะ สองตัวบนงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ เลขสองตัวบนสูตรใหม่มีดังนี้ค่ะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า ซึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง ผลออก ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ตัวเลขในสูตรสองตัวบนนี้เข้าเลข เจ็ดหนึ่ง นะคะ สามตัวบนออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สูตรนี้เลขเข้านะคะ ทีนี้มาดูสองตัวบนสูตรใหม่ในงวดต่อไปกันนะคะ สองตัวบนสูตรใหม่ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี้ สองตัวบนที่เราขอนำเสนอมีดังนี้ค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับตัวเลขกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอฝากสองตัวบนสูตรใหม่นี้ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ขอฝากช่อง Kaiii แปดแปดแปด วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Kaiii แปดแปดแปด กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางช่องของเราจะมีมานำเสนอให้ในทุกวันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ Good luck for you.